มาทำขนมจีบแสนอร่อยทำทานเองง่ายๆกันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกเรามาทำหมูเด้งกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกคือหมูบดติดมัน ไข่ขาว แป้งข้าวโพด หอมซอย แครอท สามเกลอก็คือ พริกไทย กระเทียม รากผักชีตำละเอียด น้ำมันหอย น้ำตาลทราย รสดี น้ำมันพืช น้ำมันงา เกลือ ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาว เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงในเครื่องบดยกเว้นหอมกับแครอท บดทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียนละเอียด ประมาณนี้สำหรับขั้นตอนนี้ ใครจะนำไปใส่ในข้าวต้มหรือก๋วยเตี๋ยว หรืออื่นๆ ก็นำไปแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้ทำขนมจีบ เลยใส่ต้นหอมกับแครอทลงไปด้วยเพื่อความหอมและสีสันที่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้แรปปิดไว้แล้วนำแช่ตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงก็นำมาใช้ได้ค่ะ
ต่อไปเรามาทำกระเทียมเจียวกันต่อเลยค่ะ ให้เรานำกระเทียมมาปอกเปลือกออก จากนั้นก็นำมาบดให้พอหยาบๆประมาณนี้เลย จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมกระเทียม ตามด้วยกระเทียมที่เราบดไว้ เจียวไปเรื่อยๆ จนกว่ากระเทียมจะสุกเหลืองประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันที่ร้อนจะทำให้กระเทียมสุกอีกค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปกรองแยกน้ำมันกับกากกระเทียม ตั้งพักไว้ให้เย็น สีของกระเทียมก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ
เรามาดูวิธีการห่อขนมจีบกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ปูอัดสีส้มแบบนี้ค่ะ เพราะจะอร่อยกว่าแบบสีแดง สำหรับแผ่นเกี๊ยวเราจะใช้แบบต้มหรือนึ่งนะคะ ไม่ใช่แบบทอด คนละแบบกัน วิธีการห่อก็ง่ายๆเลยนำแผ่นเกี๊ยวมาวางแล้วตามด้วยปูอัด จากนั้นนำหมูที่เราหมักไว้มาวางลงบนปูอัด เกลี่ยเล็กน้อย จากนั้นก็ใช้แผ่นเกี๊ยวห่อเข้าหากัน ก็จะได้แบบนี้เลย ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ จากนั้นก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ เวลาเราจะนึ่งก็ให้ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวมาทาบนหม้อนึ่งให้ทั่ว เพื่อไม่ให้ขนมจีบติดหม้อนึ่ง เสร็จแล้วก็นำขนมจีบมาวางเรียงห่างกันเล็กน้อย เว้นช่องว่างให้ไอน้ำออกมาด้วยค่ะ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วก็นำลงนึ่งได้เลย ใช้เวลาในการนึ่ง สิบ นาทีหรือจนกว่าจะสุก เมื่อสุกแล้วก็ยกขึ้นจากเตา ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวทาให้ทั่ว ขนมจีบก็จะน่ากินประมาณนี้เลยค่ะ นำมาจัดเรียงใส่จานเสิร์ฟกับน้ำจิ้มรสเด็ดของเรา บอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีการทำน้ำจิ้มเคยลงไว้ให้คลิปที่แล้ว เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ลองไปทำกันดูนะคะ